ก็ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ ให้ผ่านเหตุการณ์อุทกภัยไปเร็วๆครับผม
บอกได้แชมป์สี่ครับสี่
สี่สี่
ชนพรหนึ่งครับ
ดังมานี่ ดัง อัพอัพอัพ
น้อยกลัวน้ำไม่เข้าหรือ
เอา
เอา เอานี่เอาให้นี่มาใส่ตรงนี้อ่ะ
นะครับนี่คือความสำเร็จนะครับของความมุ่งมั่นนะครับท่านสสนะครับ อนุชานาคาศัยนะครับท่านสรรอะไรต่างๆงบประมาณต่างๆเครื่องจักรต่างๆมาให้กับตำบลโพนดำออกนะครับโดยการ นะครับถือว่าโพนางดำออกเป็นที่แรกนะครับที่น้องๆทีมอบตยิ้มแบบมีความสุขนะครับพี่น้องโพออก ก็
แจกถุงยางชีพครับผมมาให้กำลังใจ พี่น้องชาวชัยนาทครับ
ตั้งแต่ไปซ้อมเนี่ยเราเคยออกมาเจอน้ำท่วมอะไร
ไม่ไม่เคยเลยครับครั้งแรกครับ
ถ้าเห็นแล้วรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกแบบภูมิใจครับแล้วก็รู้สึกดีใจกับตัวเองครับที่ได้มาช่วยเหลือ ครับผม
พูดให้กำลังใจพี่น้องที่ประสบกับอุทกภัยหน่อย
ก็ผมเป็นกำลังใจให้นะครับให้ผ่านเหตุการณ์อุทกภัยไปเร็วๆครับผม
เราวางอนาคตไว้ไงบ้าง
ก็ว่าจะ อยากเล่นบอลอาชีพครับผม
ทีมมีทีมในดวงใจไหม
ยังไม่มีครับก็ขอแค่ทีมที่มีโอกาสให้ลงเล่นครับ
แค่มีโอกาสคือเราก็พร้อมไป
ใช่ใช่ครับ
สอนนะครับให้นักเตะเนี่ยได้มี ความรู้และการมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เขา กำลังตกทุกข์ได้ยากนะครับเพราะว่าอุทกภัยเนี่ยเป็นความเดือดร้อนที่ค่อนข้างที่จะหนักเอาการนะครับเพราะฉะนั้นพาเขาเนี่ยมาเรียนรู้ชีวิตนะครับของคนที่ตกทุกข์ได้ยากแล้วก็มาให้มีความรู้สึกว่าได้ มีส่วนในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วเขาก็จะได้รับความรู้สึกดีๆแล้วก็เป็นประสบการณ์เพื่อจะนำไปใช้ใน อนาคตข้างหน้านะครับในเรื่องของการดำเนินชีวิตและในการช่วยเหลือสังคมครับ